ได้เวลากอบกู้ศักดิ์ศรีเพื่อแดนนี้อยุธยา ร้อยรวมพลังศรัทธานักรบผู้กล้า แห่งฟุตบอลไทย ทัพอโยธยา ฟ้ายอยศยิ่งใหญ่หลวงพ่อโตคุ้มครองป้องไทยร้อยร่วมใจรักสามัคคี สู้ฝึกฝนกันมาเนิ่นนานสร้างตำนานผู้กล้าแห่งกรุงศรี ในนามอยุธยา FC สู้เต็มที่ไม่เป็นรองใคร น้ำระบือคือนักรบผู้กล้าอยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทยสร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่สุดยอดบอลไทย อยุธยา FC ให้ลือเรื่องกล่าวขานสืบสานด้วยคนรุ่นใหม่ เราทุ่มเททั้งกายทั้งใจ ทำเพื่อใครเพื่ออยุธยา ลงสนามกันมาทั้งที ทำวันนี้ให้ไทยได้รู้ว่า FC แห่งอโยธยา ถึงเวลาไล่ล่าคว้าชัยน้ำระบือคือนักรบผู้กล้าอยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทย สร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่สุดยอดบอลไทย อยุธยา FC เส้นทางสายลูกหนังสู่ทางฝันรางวัลแห่งชัยหมื่นพันล้อมรวมหัวใจ สู่จุดหมายน้ำระบือคือนักรบผู้กล้าอยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทยสร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่สุดยอดบอลไทย อยุธยา FC น้ำระบือคือนักรบผู้กล้าอยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทยสร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่สุดยอดบอลไทย อยุธยา FC เราคือผู้กล้า อยุธยา เบิกฟ้าเกรียงไกร ไม่กลัวไม่เคยยอมให้ใคร สู้เข้าไป นำชัยชนะ เราคือผู้กล้าอยุธยาบุกบุก ทีมเรารุกบุกไปไม่หวั่นใครมาทายท้าอยุธยารวมกัน ดังตะวันสาดแสงนำชัยบุกเข้าไป คว้าชัยให้บรรเจิดช่วยชูเชิดบุกให้สนั่น ใครจะมา อยุธยาไม่เคยหวั่นผู้กองกัน อยุธยา FC เราคือผู้กล้าอยุธยาบุกบุก ทีมเรารุกบุกไปไม่หวั่นใครมาทายท้าอยุธยารวมกัน ดังตะวันสาดแสงนำชัยบุกเข้าไป คว้าชัยให้บรรเจิดช่วยชูเชิดบุกให้สนั่น ใครจะมา อยุธยาไม่เคยหวั่นผู้กองกัน อยุธยา FC ใครจะมา อยุธยาไม่เคยหวั่นผู้กองกัน อยุธยา FC
ก็โอเคครับเกมวันนี้เราเราเก็บได้สามแต้มตามเป้านะครับ เนื่องจากว่า ต้นฤดูกาลต้นสัปดาห์เนี่ยเรามีเกมหลายเกมแล้วทำให้นักเตะหลายคนนี้ค่อนข้างล้าแสดงเห็นว่าเขาล้า ตอนนี้เราก็คือที่ต้องปรับก็คือในเรื่องของการ rotation การ recovery ร่างกายเด็กให้กลับมา fresh หรือกลับมาสมบูรณ์ให้มากที่สุดเพื่อที่เกมต่อไป คือตอนนี้เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก้าวมาใกล้มากแล้วประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่จริงๆเป้าหมายจริงๆเราคือคือแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งก็คือขึ้นดิวิชั่นหนึ่ง